สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับรถ SUV ครอบครัวตื่นเสียงกระจกแตก หักหลบพลิกคว่ำไฟลุกท่วมดับสยอง2ศพนะครับพ่อแม่น้องกระเด็นเข้าป่านะครับ เมื่อเวลา 06:30 น.วันที่ 3 มกราคม 2559 พันตำรวจโทสมานศรีอรุณพนักงานสอบสวนสภ.บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตจำนวนหลายราย เหตุเกิดบนถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพ หลักกิโลเมตรที่ 6-7 หมู่ 3 ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงรุดตรวจสอบพร้อมกู้ชีพโรงพยาบาลบางปะอินมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์นะครับ ที่เกิดเหตุข้างทางพบรถยนต์อเนกประสงค์ยี่ห้อมิตซูบิชิ จีวากอนสีขาวหมายเลขทะเบียนสฤษีวแหวน 7116 กรุงเทพมหานครนะครับสภาพพลิกตะแคงไฟกำลังลุกไหม้จากด้านหน้ารถ พบกระเป๋าเดินทางข้าวของตกกระจัดกระจายเกลื่อน เจ้าที่ต้องช่วยกันดับไฟ แล้วช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งกระเด็นออกจากรถบนถนนพบศพนางยุพพงศ์ นินศาสตร์อายุ 54 ปีสภาพแขนขาหัก นางสาวสายสุดาอินทจิตอายุ 22 ปีเสียชีวิตที่โรงพยาบาลบางปะอิน ส่วนผู้บาดเจ็บมี 3 รายทราบชื่อคือ 1. นายวิทยวัฒน์นินศาสตร์ อายุ 38 ปี 2 นายจักรินทร์นินศาสตร์อายุ 24 ปีเป็นคนขับ และ 3 นายอำนาจนินศาสตร์อายุ 53 ปีผู้บาดเจ็บทั้งหมด เป็นชาวกรุงเทพมหานครนะครับ สอบสวนนายวิทยวัฒน์ทราบว่าตนพร้อมครอบครัวเดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้ 3 วันอยู่ระหว่างเดินทางกลับมีการสับเปลี่ยนกับน้องชายขับรถ และขับมาด้วยความเร็วปกติเมื่อถึงบริเวณที่เกิดเหตุเหมือนมีอะไรมากระแทกที่กระจกรถแตกกระจาย น้องชายจึงหักหลบทำให้รถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำหลายตลบจนรถตกลงข้างทาง และมีไฟลุกขึ้นที่หน้ารถตนได้ออกมาจากรถ ช่วยน้องชายซึ่งคาดเข็มขัดอยู่และติดถุงลมนิรภัยอัดติดกับพวงมาลัยส่วนพ่อแม่และน้องสะใภ้ กระเด็นออกจากรถอยู่ในป่า ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะ ของหล่นมาจากรถคันใดคันหนึ่ง มาถูกกระจกหน้ารถแตกทำให้คนขับหักหลบจนเสียหลักตกลงข้างทางพลิกคว่ำหลายตลบทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งจะต้องทำการตรวจสอบอย่างละเอียดว่าวัตถุ ที่ตกใส่หน้ากระจกรถมาจากรถที่ถูกขว้างมาจากข้างหน้าข้างหรือข้างทางนะครับ ด้านพันตำรวจโทสมานกล่าวว่าสอบสวนเบื้องต้นทั้งคนขับและ ที่นั่งมาด้วยกันด้านข้างทราบว่าออกเดินทางออกมาจากจังหวัดเชียงใหม่เวลา 20.00 น.และมีการแวะพักตามปั๊มน้ำมันตามเส้นทางจนมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุวิ่งมาในช่องทางขวาสุดและกำลังเปลี่ยนเลนมาในช่องทางที่ 2โดยผู้ขับขี่และผู้นั่งมาด้วยให้การว่ามีวัตถุมากระแทกที่หน้ารถ และรถยนต์เกิดเสียหลักพุ่งชนป้ายบอกทางตกลงข้างทาง จนเกิดไฟลุกไหม้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ ตรวจสอบโดยละเอียดแล้ว ยังไม่พบร่องรอยหรือวัตถุอะไรที่มากระแทกหน้ารถ น่าจะเกิดจากการเปลี่ยนเลนมาทางช่องทางซ้าย ประกอบกับผู้ขับขี่อาจจะเมื่อยล้าในการเดินทางด้วย และรถเสียหลักพุ่งชนป้ายข้างทางนะครับ